ล่าสุดนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับนายกคนที่สามสิบสองนะครับก็ได้มาแถลงเป็นครั้งแรกนะครับ สี่เศรษฐกิจนะครับนะครับ หนึ่งนะครับเกี่ยวกับ ไทยกับกัมพูชานะครับที่มีปัญหาพิพาทชายแดนนะครับสองนะครับเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับแล้วก็ค้ามนุษย์นะครับสามภัยธรรมชาตินะครับ สี่นะครับ พนันออนไลน์นะครับแล้วก็สแกมเมอร์นะครับอันนี้ก็คือจะเร่งจะเร่งแก้ไขให้เสร็จโดยด่วนที่สุดนะครับแล้วก็ย้ำนะครับว่า ภายในสี่เดือนก็จะยุบสภาทันทีนะครับแล้วก็จะทำงานโดยไม่มีวันหยุดนะครับจะเร่งทำจนกว่าจะ ประสบผลสำเร็จนะครับภายในสี่เดือนนะครับโดยไม่มีวันหยุดนะครับอันนี้คือก็เป็นการแถลงครั้งแรกของนายกคนที่สามสิบสองนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นว่ายังไงกับนายกคนใหม่นี้นะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ ขอแสดงความยินดีกับนายกคนที่สามสิบสองแล้วกันนะครับเพราะว่าคนเรานะครับเออคือบางทีเราอาจจะชอบไม่ชอบเราเราเราก็ไม่ต้องไปอะไรขนาดนั้นนะครับเราแค่ว่าหัดยินดีกับคนอื่นบ้างนะครับว่าเออเขาได้เป็นนายกเราก็ยินดีเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่านายกคนไหนได้ขึ้นมาผมก็ยินดีหมดนะครับก็ไม่ได้ไปว่าอะไรนะครับก็ขอให้ทำงานเต็มที่นะครับแล้วก็ช่วยเหลือประเทศชาติอย่างตรงไปตรงมาอันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับเพราะว่าคือก็ต้องเข้าใจกลไกเกมการเมืองนะครับมันเป็นอย่างนี้เองนะครับด่าๆกันไปยังไงก็ไม่มีทางที่จะไปเปลี่ยนอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แค่อ่ายินดีกับตำแหน่งของเขาแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่อ่าเขาได้นะครับซึ่งการที่จะมาเป็นนายกเนี่ยผมว่าบางที มันอยู่ที่ว่าเก่งไม่เก่งมันบางทีมันอาจจะไม่ใช่อยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะครับคนมันจะได้เป็นมันก็คือได้เป็นเราก็ยินดีกับเขาไปนะครับอันนี้ต้องย้ำนะครับผมไม่ได้ ผมไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ได้เข้าข้างว่าเอ้ยผมชอบคนนั้นคนนี้ไม่ใช่นะครับผมเป็นกลางแต่ว่าผมแค่อยากจะมาบอกว่ายินดีเพราะว่าล่าสุดนะผมไปดูทางคุณบัวขาวนะครับที่ออกมายินดีกับคุณอนุทินว่าที่ได้นายกคนที่สามสิบสองนะครับยินดีด้วยก็เห็นมีชาวเน็ตนะครับก็ไปถล่มถล่มคอมเมนต์ว่าคุณบัวขาวนะครับอันนี้ก็ผมก็อ่านดูแล้วผมก็มองว่าเออคนเรามันก็ควรที่จะยินดีกับใครบ้างนะครับก็แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าไงก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันได้นะครับ